บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกฎหมายน่ารู้กับวิทยุเสียงสันติครับพบกับผมทนายมูฮัมหมัดแจ็คถูกเหมาะครับ วันนี้มาคุยกันอยู่เรื่องหนึ่งนะครับน่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของมันคือแป้งนั่นนะมันคือแป้งอะไรเอ่ยมันคือแป้งนะวลีเด็ดนะไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองอะไรไม่เกี่ยวกันนะครับมันคือแป้งก็มันคือแป้งมันไม่ใช่ยาเสพติดแต่คดีนี้มันคือแป้งจริงๆ แป้งอะไรมาดูกันนะฮะ เป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับ เป็นเรื่องราวของบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันท่าน ทุกท่านนึกออกไหม แป้งจอห์นสันอะที่เราชอบเอามาทาตัวอะไรกันเนี่ยนะครับเขาบอกว่าบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยนะครับจะต้องจ่ายเงินนะครับจำนวน 18.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับ ไอ้เจ้าหนุ่มแคลิฟอร์เนียนะครับเป็นคนอเมริกานะครับเขาฟ้องบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับฟ้องเรียกค่าเสียหายจากทางบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันว่า แป้งจอห์นสันที่ตัวเองใช้มาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยนะครับทำให้ ไอ้เจ้าหนุ่มแคลิฟอร์เนียคนนี้เป็นมะเร็งจากการใช้ แป้งจอห์นสันแอนด์จอห์นสันในปริมาณมากๆมาตั้งแต่เด็กๆนะครับคณะลูกขุนของรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับมีคำตัดสินนะครับ ว่าเนี่ยบริษัทจอห์นสันก็ต้องจ่ายเงินนะครับ 18.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็6โอ้โหแพงอ่ะมากเลยอ่ะนะครับเดี๋ยวหาฟ้องมากดีกว่ารวยเลยเศรษฐีเลยนะครับ640 ล้านบาทให้กับ นายอิโมรีเฮอร์นันเดสนะครับ อายุ 24 ปีนะครับชาวแคลิฟอร์เนียซึ่งนะครับเขาบอกว่าไปฟ้องเลยว่าแป้งจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยนะครับแป้งเด็กเนี่ยมีแร่ใยหินปนเปื้อนเป็นเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยนะครับต้องเป็นมะเร็งบริเวณเนื้อเยื่อรอบหัวใจนะครับ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้จอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยก็เคยถูกดำเนินคดีมาแล้วนะครับในเรื่องของ อะไรนะส่วนผสมที่คิดว่าน่าจะมีแร่ใยหินที่ผสมอยู่ในแป้งจอห์นสันเนี่ย2 ปีที่แล้วเนี่ยโดนที่แคนาดานะครับแต่ล่าสุดเนี่ยโดนที่อเมริกานะครับเขาบอกว่านะครับ เนี่ยเขาฟ้องนะเขาบอกว่าแม่ของเฮอร์นันเดสเนี่ยมาให้การเลยว่าสมัยเด็กๆเนี่ยฉันน่ะแหมเวลาอาบน้ำลูกเสร็จเนี่ยก็ปะแป้งจอห์นสันเนี่ยแหละให้กับลูกชายนะครับในช่วงที่เขายังเป็นเด็กนะครับ ก็น่าจะเป็นเหตุที่ทำให้ลูกชายเนี่ยต้องล้มป่วยนะครับแต่นี้ทางประธานบริษัทจอห์นสันก็บอกว่า แป้งจอห์นสันเนี่ยนะครับ มีความปลอดภัยไม่มีส่วนผสมของแร่ใยหินนะครับรวมทั้งแป้งจอห์นสันเนี่ยไม่ได้ก่อให้เกิดโรคมะเร็งด้วยไม่ได้เป็นสาเหตุของโรคมะเร็งด้วยนะครับ แล้วเขาบอกว่านอกจากคดีนี้นะที่แป้งจอห์นสันโดนเนี่ยนะที่ ไอ้หนุ่มแคลิฟอร์เนียวัย 24 ฟ้องเนี่ยนะเขาบอกว่าแป้งจอห์นสันก็ยังโดนคดีฟ้องร้องในคดีอื่นๆที่เกี่ยวกับแร่ใยหินอีกในอเมริกานะ อีกเป็นพันๆคดีแล้วก็อยู่ในคดีเนี้ยพันๆคดีก็อยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลแล้วก็ ยังต้องสู้ต่อไปอีกนะครับการต่อสู้จำนวนมากเนี่ยนะครับจะต้องถูกพิจารณานะครับซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าแป้งจอห์นสันเนี่ยโอเคแล้วก็ต้องจ่ายแล้วแต่ว่าเงินเยอะขนาดนี้แป้งจอห์นสันเขาก็ขอให้ตัวเองเนี่ยนะครับ เหมือนกับฟ้องตัวเอง ให้ล้มละลายนะครับเพื่อเหมือนกับว่าไม่รู้ว่าน่าจะเป็นเทคนิคทางคดีหรือเปล่านะว่าโหถูกฟ้องมากอาจจะไม่มีเงินให้ ผู้เสียหายก็ได้นะครับก็ นะเขาบอกว่าทำให้ยอดขายเนี่ยตกแต่ก็ล่าสุดนะครับ เขาบอกว่าแป้งจอห์นสันก็ มีเขาเรียกอะไรมีปัญหา เรื่องของยอดขายนะ ก็จริงๆในประเทศไทยผมไม่แน่ใจนะว่ายังมีหรือเปล่าแต่ล่าสุดเอามาดูฝั่งประเทศไทยกันบ้างนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางอย.ไทยแล้วกันนะครับอย.ไทยก็ออกมายืนยันนะว่าแป้งจอห์นสันในไทยไม่มีแร่ใยหินนะครับหากเครื่องสำอางใดตรวจพบแร่ใยหินก็ถือว่าไม่ปลอดภัย กับผู้บริโภคนะครับเพราะนั้นถ้ามุดใครเจอนะหรือใครสงสัยนะก็สามารถแจ้งได้ก็มีโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะถ้าเครื่องสำอางหรือเครื่องประทินผิวใดๆเนี่ยตรวจพบว่ามีแร่ใยหินเขาบอกว่าแร่ใยหินเนี่ยหรือเขาเรียกภาษาทางธรณีวิทยาเนี่ยนะว่า เท้าอะนะครับแร่ใยหินเนี่ยเป็นอะไรนะแร่ที่พบในชั้นหินบางๆนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยไอแร่ใยหินเนี่ยมันเป็นคือตัวมันจริงๆอ่ะเป็นสารก่อให้เกิดมะเร็งได้ นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะเมืองนอกเนี่ย ประเทศที่เจริญแล้วอย่างที่ทราบมาเนี่ยอย่างประเทศ เท่าที่รู้เนี่ยนะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาไม่มีแป้งเขาไม่มีแป้งเด็ก คือบอกว่ามันเรื่องของแร่ใยหินด้วยแล้วก็เรื่องของการสูดดมด้วย การสูดดมเข้าไปด้วยคือถ้ามุดทาตัวทาอะไรผมว่ามันก็โอเคนะมันเด็กมันก็จะหอมนะแต่ถ้ามุดการใช้แป้งในปริมาณเยอะๆแล้วไปทาหน้าเด็กอ่ะโอเคแหละอาจจะไม่มีแร่ใยหินแต่ว่าเรื่องของฝุ่นผงอ่ะมันเข้าไปในปอดมันก็ไม่ดีนะครับอันนี้แล้วก็ต้องฝากผู้ปกครองที่มีเด็กน้อยเอาไว้ด้วยนะครับก็ต้องระวังกันไว้นะครับอ่ะด้วยกับความเป็นห่วงนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์